สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับ จากโรงเรียนมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมครับ ก็วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เนยนะครับ ถึงอาชีพนักกายภาพบำบัดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อในวิชาเอกของโรงเรียนเราครับ ขออนุญาตให้พี่เนยเล่าประวัติการศึกษา ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาจะไปจนถึงขั้นสูงสุดด้วยครับ
ได้ค่ะก็ ของพี่นะคะก็คือเรียนมัธยมต้นที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะคะเรียนชั้นมัธยมปีที่1ถึง3เป็นสายการเรียนวิทย์คณิตค่ะแล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ถึง6ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะเป็น สายการเรียนก็คือเป็นวิทย์คณิตแล้วก็ตอนมหาลัยก็เลือกเรียนเป็นกายภาพบำบัดที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ต่อไปนะครับ ขอทราบตำแหน่งงานและสถานที่ทำงานของพี่เนยในปัจจุบันด้วยครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการของคลินิกนะคะอยู่ที่นรินทร์คลินิกค่ะนรินเป็นนรินทร์คลินิกกายภาพบำบัดแล้วก็ chiropractic ค่ะ
พี่เนยเริ่มสนใจอยากเป็นนักกายภาพบำบัดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ ตั้งแต่ที่ต้องเริ่มเหมือนต้องเริ่มเลือกสายเนาะอย่างช่วงวัยของเราก็คือเป็นเหมือนช่วงมต้นอะไรเงี้ยค่ะที่ต้องเริ่มเปลี่ยนสายการเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มดูแล้วว่าเราจะเรียนสายไหนเป็นวิทย์คณิตหรือว่าเป็นเหมือนกับศิลป์คำนวณเพื่อให้มันตอบโจทย์กับอาชีพที่เราอยากทำอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มดูแล้วเราก็พี่ก็สนใจในสายสุขภาพเนาะก็คือแต่ว่าไม่ได้อยากเป็นเหมือนหมอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูในสิ่งที่แบบสามารถดูแลสุขภาพได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องถึงขั้นเป็นหมอแต่ว่าสามารถดูแลร่างกายหรือว่าดูแลสุขภาพคนไข้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าที่หลักของนักกายภาพบำบัดที่ต้องรับผิดชอบนี่คืออะไรเหรอครับ
ก็โอ้ถ้านักกายภาพบำบัดก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คนจะเห็นแต่ในคลินิกที่ดูแลเกี่ยวกับพวกกระดูกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆมันมีหน้าที่หลากหลายมากกว่านั้นก็คือเราหลักๆก็คือเป็นการส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูแล้วก็ดูแลสุขภาพคนไข้ให้ คนไข้เนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นที่แข็งแรงขึ้นรวมถึงสุขภาพจิตใจด้วยเนาะโดยการใช้อุปกรณ์เครื่องมือทางกายภาพบำบัดหรือว่าจะเป็นการรักษาด้วยสองมือของนักกายภาพบำบัดเองด้วย ใช่
พี่เนยครับลักษณะงานของทางกายภาพบำบัดนะครับมีความแตกต่างจากอาชีพแพทย์นะครับอย่างไรครับ
ถ้าแพทย์เนี่ยค่ะก็คือเปรียบเสมือนเป็นด่านแรกเนาะแพทย์ก็คือ เป็นสมมุติว่าอย่างง่ายๆคือสมมติมีกรณีที่เกิดอุบัติเหตุมาอย่างเงี้ยค่ะแพทย์จะเป็นด่านแรกที่ดูแลเนาะก็คือจะเป็นการใส่เฝือกดามเหล็กหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นหน้าที่ของแพทย์ส่วนกายภาพบำบัดเนี่ยคือจะทำหน้าที่ต่อจากแพทย์หลังจากที่ แพทย์ทำการใส่เฟือกใส่เหล็กดามเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักกายภาพก็จะดูแลต่อในส่วนของกล้ามเนื้อที่เป็นปัญหาพอใส่เหล็กดามมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวหรือว่ากล้ามเนื้อมีปัญหาที่ส่งผลจากการใส่เฟือกหรือใส่เหล็กดามอะไรเงี้ยค่ะนักกายภาพก็จะดูแลต่อในส่วนตรงนั้นก็คือง่ายๆคือเหมือนกับแพทย์เนี่ยจะเป็นด่านแรกที่ช่วยประเมินร่างกายให้เราคร่าวๆก่อนแล้วเราก็จะเป็นดูคนที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายเพิ่มเติมให้คนไข้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติมากที่สุดหรือว่าเป็นปกตินั่นเอง
เส้นทางการศึกษาสู่อาชีพนักกายภาพบำบัดนะครับต้องเริ่มต้นจากการเรียนชั้นมัธยมศึกษาจนถึงมหาวิทยาลัยอย่างไรเหรอครับ
ก็ถ้าเกิดตั้งแต่มัธยมน่าจะมีผลตอนมัธยมปลายเนาะก็คือจะต้องเรียนเป็นสายวิทย์คณิตค่ะเพราะว่าตอนเข้ามหาลัยเนี่ยกายภาพบำบัดต้องใช้วิชาที่เกี่ยวกับวิทย์หรือว่าคณิตค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะพวก ชีวะฟิสิกส์เคมีเนี่ยค่ะต้องใช้รวมก็เลยจะต้องเรียนเป็นสายวิทย์คณิตเนาะแล้วก็มหาวิทยาลัยก็จะต้องเลือกมหาวิทยาลัยที่มีคณะเทคนิคการแพทย์หรือว่า คณะที่เกี่ยวกับสายสุขภาพที่มีสาขาวิชากายภาพบำบัดโดยตรง อย่างตอนนี้ก็จะมีประมาณ10กว่ามหาลัยที่เปิดรับเป็นคณะกายภาพบำบัดอยู่
พี่เนยครับการเรียนนักกายภาพบำบัดเนะครับต้องใช้ระยะในการศึกษาในเวลากี่ปีเหรอครับถึงจะสามารถเป็นประกอบอาชีพนี้ได้อะครับ
ต้องใช้เวลา4 ปีครับ4 ปีเหมือนอาชีพคล้ายๆอาชีพปกติใช่
อาชีพนักกายภาพบำบัดเนี่ยครับมีกี่สาขาเหรอครับที่แล้วก็แต่ละสาขานี้ทำงานอย่างไรเหรอครับ
จริงๆกายภาพบำบัดอะค่ะมันจะอยู่ในคณะเทคนิคการแพทย์เนาะสาขาย่อยของเราคือกายภาพบำบัดจะไม่ได้มีแบ่งเป็นสาขาโดยตรงก็คือ4 ปีเนี่ยเราจะต้องเรียนทั้งหมดแต่ในส่วนของการรักษาเราจะแบ่งเป็น6สาขาย่อยก็คือจะเป็นเรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อเรื่องระบบประสาทระบบทรวงอกเนาะแล้วก็ดูแลเด็กรวมถึงผู้สูงอายุแล้วก็คุณแม่ตั้งครรภ์ใช่หลักๆจะเป็น6อันนี้
รายได้และค่าตอบแทนของอาชีพนักกายภาพบำบัดเนี่ยครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสูงสุดนี้มีรายได้เท่าไหร่ครับ
ก็ ถ้าในกรณีที่เราเป็นลูกจ้างเนาะก็จะเริ่มได้ตั้งแต่จบใหม่ก็คือเป็นประมาณ15,000 บาทบวกกับถ้าได้ใบประกอบวิชาชีพก็จะมีค่าใบประกอบวิชาชีพอีกเนาะประมาณ3,000ถึง4,000แล้วแต่ที่นะคะอันนี้เป็นเงินเดือนสตาร์ทเนาะส่วนสิ้นสุดเนี่ยก็คือแล้วแต่เลยว่าเราจะเป็นสายไหนซึ่งมันก็จะได้ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของคลินิกกายภาพเนี่ยก็จะได้เป็นถึงขั้นหลักแสนเลย ใช่
จุดมุ่งหมายสูงสุดของผู้ประกอบอาชีพนักกายภาพบำบัดเนี่ยครับคืออะไรเหรอครับ
ต้องแล้วแต่คนเลยค่ะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย จุดมุ่งหมายคืออยากเป็นนักกายภาพบำบัดอยากมีคลินิกเป็นของตัวเองเงี้ยเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายสูงสุดเนี่ยคือก็คือการมีคลินิกเป็นของตัวเองเนาะแต่ว่ามันก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้างหรือการที่เข้าไปอยู่ในคลินิกก่อนเป็นคนที่ช่วยทำหรือเป็นลูกน้องเขาก่อนเนาะถึงจะมีคลินิกเป็นของตัวเองได้อะไรเงี้ยครับหรือถ้าบางคนที่มาทางสายกีฬาชอบทางกีฬาอ่ะจุดมุ่งหมายสูงสุดอาจจะเป็นการที่ได้เข้าไป อยู่ใน เป็นนักกายภาพใน ทีมกีฬาที่ตัวเองใฝ่ฝันอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางคนที่ชอบอ่านอย่างน้องผู้ชายอย่างเงี้ยก็จะชอบเล่นบอลเนาะบางทีจุดมุ่งหมายสูงสุดคืออาจจะได้เป็นนักกายภาพบำบัดในทีมฟุตบอลที่ตัวเองชอบก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
พี่เนยคิดว่าอุปสรรคในการทำงานหรือว่าความเสี่ยงในสายงานนักกายภาพบำบัดเนี่ยครับน่าจะมีทางเรื่องใดบ้างเหรอครับ
ก็ถ้าเป็นเรื่องความเสี่ยงเนี่ยหนึ่งก็คือเราทำงานกับคนไข้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะต้องเป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนไข้อะไรเงี้ยค่ะบางคนมีเงื่อนไขทางร่างกายที่ อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่เราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดหรือต้องคอยเฝ้าระวังคนไข้อย่างใกล้ชิดใช่
แล้วก็พี่เนยมีวิธีหลีกเลี่ยงและแก้ไขให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้อย่างไรเหรอครับ
ก็ ต้อง หนึ่งคือต้องมีความรอบคอบเนาะมีความระมัดระวังแล้วก็ศึกษาประวัติของคนไข้ดีๆว่าคนไข้มีข้อควรระวังตรงไหนหรือว่ามีจุดไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เนยคิดว่าอาชีพนักกายภาพบำบัดเนี่ยครับยังเป็นอาชีพที่มีความเพียงพอต่อตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ หรือเปล่าครับ
จริงๆค่อนข้างเพียงพอกับทางตลาดนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่เรื่อยๆใช่เพราะว่าจริงๆแล้วทาง อ่า ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่แล้วเนาะสำหรับคนเรายังไงคนเราก็ต้องดูแลสุขภาพอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่มองว่าในสายสุขภาพเนี่ยยังไงก็ เพียงพอแล้วก็เป็นที่ต้องการทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอยู่แล้วใช่
สำหรับเศรษฐกิจและการเมืองในปัจจุบันนะครับมีผลกระทบต่ออาชีพนักกายภาพบำบัดนี้ อย่างไรหรือเปล่าครับ
โอ้ท่านถามว่าโควิดเนี่ยในช่วงเศรษฐกิจนี้เนาะโควิดมีผลมันก็ส่งผลกับทาง สายงานกายภาพด้วยเนื่องจากว่า มันก็มีช่วงที่เราจะต้องแบบ ปิดตัวไปหรือเป็นช่วงที่เราจะต้องหยุดทำกายภาพบำบัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีกระทบบ้างเนาะแต่ว่าในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะพี่คิดว่าในสายงานกายภาพบำบัดอะเป็นสายงานที่คนต้องการเยอะขึ้นเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ย กำลังจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความต้องการในการฟื้นฟูร่างกายของผู้สูงอายุก็จะมีมากขึ้น ซึ่งคนที่จะตอบโจทย์ในการฟื้นฟูสุขภาพฟื้นฟูร่างกายของผู้สูงอายุได้ก็คือกายภาพบำบัด ใช่
อาชีพนักกายภาพบำบัดเนี่ยครับต้องทำงานเกี่ยวข้องกับบุคคลในอาชีพใดโดยตรงหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นในโรงพยาบาลนะคะอาจจะต้องมีคุยกับหลายๆอาชีพอย่างเช่นถ้าทำงานในโรงพยาบาลก็ต้องมีคุยกับคุณหมอ เภสัชพยาบาลก็คือเกือบจะทุกอาชีพที่อยู่ในโรงพยาบาลเลยเพราะว่าเราก็ต้องมีการโคกันเนาะมีการคุยกันเรื่องเคสเรื่องงานเรื่องคนไข้เรื่องแบบว่าประวัติของคนไข้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาชีพนักกายภาพบำบัดนะครับต้องมีใบประกอบวิชาชีพเหมือนอาชีพอื่นๆหรือเปล่าครับ
มีค่ะก็คือหลังจากจบการศึกษาเนาะเราเรียนจบ4ปีก็ต้องมีการสอบใบประกอบวิชาชีพซึ่งจะมีแยกย่อยเป็น3ตัวก็คือเราต้องสอบผ่านทั้ง3ตัวถึงจะเป็นนักกายภาพบำบัดมีใบประกอบวิชาชีพแล้วก็ทำอาชีพทางกายภาพบำบัดได้ค่ะ
พี่เนยคิดว่าความมั่นคงและความก้าวหน้าในอาชีพนักกายภาพบำบัดนะครับขึ้นอยู่กับอะไรสำคัญอะไรเหรอครับ
ความมั่นคงและความก้าวหน้าส่วนหนึ่งเกิดจากความสามารถของเราด้วยค่ะการที่เราไม่หยุดพัฒนาตัวเองการที่เราเรียนรู้เรื่อยๆจะทำให้ ตัวเราเนี่ยมีความสามารถเนาะในการที่จะรักษาคนไข้ในการเป็นที่ต้องการของคนไข้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสามารถเนี่ยพี่คิดว่ายังไงเราก็มีหนทางที่จะ รักษาคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและคนไข้ก็จะ ติดใจในการรักษาเราแล้วก็ให้เราอยากให้เรารักษาอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเพื่อนสนใจอยากเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับพี่เนยมีคำแนะนำอย่างไรบ้างเหรอครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจก็อยากจะให้ลองศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ทางกายภาพบำบัดนะคะว่า จริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างหรือว่าขอบข่ายของการทำกายภาพบำบัดน่ะคืออะไรบ้างแล้วลองดูว่าเราสนใจจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่า เราเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพเป็นคนที่คุยกับคนง่ายเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีหรือว่า อยากดูแลสุขภาพอยากทำให้คนไข้ แข็งแรงมากขึ้นมีความต้องการที่จะทำให้คนไข้ เขาเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็คิดว่าอาชีพเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์
ก็ขอขอบคุณพี่เนยนะครับที่มาสละให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับพวกเราก็จะนำความรู้ที่ได้นะครับไปพิจารณาเลือกศึกษาในวิชาเอกในอนาคตแล้วก็ จะ นำความรู้ที่ได้มาก็ไปคิดรู้แล้วก็ศึกษาต่อในอีกข้างหน้าครับก็
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ